สิบเอ็ด สิบสอง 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 สิบสาม นี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่ดี สิบสาม สิบสาม สิบสามต้น ท่านผู้ชม สิบสาม สิบสาม ไอ้นี่ก็ไม่เหลือหรอ สิบสาม ทำไมมันตายวะ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ ไอ้นี่เกิด สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ต้น สุริยาไปผูกแขนให้หลานมา ไปสายล่ะ มาไปผูกแขนให้หลานมา ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ได้เจอนาของ ของ yasothara แล้วนะคะ เดินพาสำรวจแล้วนะคะ ปีนี้คงจะได้ข้าวนะ เห็นไหม ต้นข้าวดี